สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน มุ้ง อนุบาลน้องไก่เล็กนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารเมื่อกี้ให้ปวกไปแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันว่า น้องไก่เขา ชอบกินปวกหรือชอบกินอาหาร อาหาร อาหารเมล็ด หัวอาหารครับ อ้าวกินเลย อ้าว นี่ครับ เดี๋ยวจะให้รับชมเอ้าตัวใหญ่เข้าไปทำไมไม่ต้องเข้าไป ตัวใหญ่ก็จะมามาวุ่นวายหน่อย เนี่ยเข้าไปอีกแล้ว เราจะโปรยให้เลยครับ ให้เป็นสองถาด อ่า นะครับ พามาชมด้านในครับผม นี่ อึ๊บนี่กำลังกินเลย นี่น้อง ไก่ตัวเล็กเราก็จะให้ปวกด้วยปวกก็จะอยู่ตรงกลางครับผม แล้วก็อาหารก็จะอยู่ด้านข้างด้วยแล้วก็ตรงกลางด้วย ก็ให้อาหารทุกเช้าครับผม กับเมนูอาหารปวกแล้วก็หัวอาหารนะครับ ตอนนี้มี มาร์คลูกไก่ของเราสีเขียวนะครับหลุดหลุดตัวหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะหา หา ติดมาร์คให้เขาเหมือนเดิม ปอกขาหลุดเนาะครับนะพี่น้องไม่รู้ว่าเป็นตัวไหน เราก็จะภารกิจวันนี้ก็จะหา มาร์คใส่น้องไก่ เราจะเข้าไปด้านในกันเลยครับ หาน้องไก่อยู่ด้านใน เข้ามาได้ครับผมเพราะว่า มุ้งตั๊กแตนของเราสูงครับผมแล้วก็เข้ามาได้เดี๋ยวเราจะ มาดูว่าน้องไก่ตัวไหนที่ น้องไก่ตัวไหนที่ปอกขาสีเขียวหลุดเนาะพี่น้องเนาะก็เห็นปอกขาน้องเขาหลุด ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวน้องไก่ตัวข้างนอกเข้ามา วันนี้พาเข้ามารับชมด้านในเลยครับ กับบรรยากาศลูกไก่ตัวเล็ก ก็จะมีเทปสีเขียวที่หลุดหนึ่งตัว ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนนะเดี๋ยวเราจะ สงสัยเรามาร์กไม่ดี นี่ครับ บางทีนะนี่ครับสีเขียวอ่อนนะครับผม ตัวไหนเนาะสีเขียวอ่อนตัวไหนเนาะ เนาะจะหาเจอไหมเนี่ย สีเขียวอ่อนข้างไหนไม่รู้ มันมีข้างซ้ายกับข้างขวาอีกพี่น้อง เวลาเรา mark ต้อง อ่า mark ให้แน่นนะครับสำหรับน้องไก่ เดี๋ยวก็จะมีปัญหาก็คือ mark น้องไก่หลุด ไหนเอ่ยตัวไหนเอ่ยตัวนี้หรือเปล่า ตัวนี้มี mark อยู่ ไม่เจอ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ปวกเราจะให้วันเว้นวันนะครับเราจะไม่ให้ทุกวันสำหรับปวกตัวเล็ก สีแดง เจอแล้ว นี่ ตัวนี้ mark หลุดครับนี่ สีเขียวข้างไหนเนาะบัดนี้ เฮ้ย สีเขียวของแม่ตัวไหนไม่รู้ เอ้ย mark หลุด อ่าสีไหนเนาะตัวนี้เนาะ mark ไปก่อน สีไหนค่อยว่ากัน สีเขียวอ่อน ไม่เป็นไร mark หลุดไม่เป็นไรหนึ่งตัวครับผมไม่ต้อง mark เดี๋ยวไม่รู้ว่า mark สีเขียวเราจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาด้วย นะครับ ถ้าเกิดเรา mark ขาน้องไก่ไม่แน่นน้องไก่ก็จะ น้องไก่ก็จะ ดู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 เขาชอบจิกมือ โอ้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 ตั้งแต่เล็กเลยนะ ตั้งแต่เล็กเลยนะ <laughs> จิกมือเลยพี่น้อง อ๋อ <laughs> โดนมือ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำมาให้เขาครับผม กินเสร็จก็เอาน้ำมาให้เขากิน เดี๋ยวพื้นที่เราก็จะเอาทรายเข้าครับเพื่อจะ เอ่อ ซับดูดซับมูลน้องไก่เนาะพี่น้องแต่ว่าพื้นที่น้องไก่ก็แห้งดีแต่ว่าเราก็จะเอามูลน้องไก่มาไอเอาทรายมาซับพื้นอีก ตอนนี้น้องไก่แข็งแรงครับแข็งแรงทุกตัวตั้งแต่เอามาเข้ามุ้งล็อกอนุบาลน้องไก่ก็แข็งแรงดีทุกตัว ก็มีจะมีตัวนี้แหละนี่ที่ซึมๆกว่าเพื่อนนี่แต่ก็ไม่เป็นไรก็ยังแข็งแรง